วันนี้ผมจะพามา รีวิวรถนะครับ สี่ ประตู Highlander ยกสูง หนึ่งจุดเก้า เกรด M นะครับ เกียร์ออโต้ตัวนี้ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดของรุ่น สี่ ประตูนะครับ ยกสูงนะครับ ราคาสีขาวมุกนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นบาทนะครับสำหรับเกรด M นี้มีออปชั่นพิเศษกว่าตัว แซด พี อย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาชมกันนะครับ สำหรับ รูปลักษณ์ก็เป็นดีไซน์ใหม่หมดนะครับ ก็จะเป็นไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟ แอล อี ดี ปรับสูงต่ำได้ ปิดเปิดอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟตัดหมอก ตัวนี้ให้เป็น แอล อี ดี นะครับ กันชนตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ด้านหน้านี้สังเกตว่าจะมีเซ็นเซอร์นะครับ สี่ จุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งเป็น พิเศษของเกรด M นะครับ ถึงจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ และด้านหลัง สี่ นะครับกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะครับ นี่ครับ ก็จะหลับเป็นดำนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นซี่ครับทำให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นครับ โลโก้อีซูสีบรอนซ์เงินนะครับ นี่เลยครับ เสาอากาศด้านบนตัวนี้นะครับ ปัดน้ำฝนตัวนี้ก็จะเป็นแบบ built-in แล้วก็ปรับอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ครับ เราก็จะมีสัญลักษณ์ Highlander นะครับ ตัวนี้ สำหรับแม็กตัวนี้ครับเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะครับ เป็นแบบปัดเงาสลับเทานะครับ ตัวนี้ครับ พร้อมยาง Bridgestone ซีรีส์สองหกห้าหกสิบ ขอบ สิบแปด นะครับ ตัวนี้ครับ สำหรับบันไดข้างตัวนี้พร้อมนะครับ แล้วก็มีมือจับพิเศษนะครับ ตัวนี้ครับ พาชมด้านในสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับด้านข้างกระจกตัวนี้ก็จะเป็น มีไฟเตือนนะครับ บี เอส เอ็ม นะครับ เป็นไฟเตือนสัญญาณมุมอับนะครับ ตัวนี้ครับ มีให้พร้อมนะครับ เมื่อมีรถเข้ามาด้านข้างของตัวรถนะครับ เดี๋ยวผมพาชม สำหรับ พาดูด้านหลังนะครับ ก็คือภายในจะกว้างนะครับ ตัวนี้ครับ แผงข้างตัวนี้จะเป็นแบบ piano black นะครับ จะเป็นแผงข้างบุหนังเดินด้ายสีบลอนด์นะครับด้านในคอนโซลกลางก็จะมีแอร์หลังให้พร้อมนะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ นี่ครับ มีมือจับพร้อมแบบนี้เลยนะครับ มาดูที่ตัวกระบะท้ายนะครับ เราติดตั้งแม็กเลเนอร์ให้ลูกค้าพร้อม แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นฝาถังน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ บี สิบ และดีเซลธรรมดาได้ด้วยนะครับ มาดูช่วงล่างหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเพลาหามแหนบนะครับ แหนบของสี่ประตูรุ่นนี้จะยาวนะครับ แล้วก็โค้งแล้วก็ดูแล้วนุ่มนะครับ ตัวนี้เลยครับ สำหรับด้านท้ายนะครับ จะเป็นไฟท้ายก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ เป็นแบบ Duo Sonic แอล อี ดี นะครับ เห็นชัดเลยนะครับ สว่างแล้วก็ดูปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับสัญลักษณ์ Isuzu D-Max นะครับนะครับ แล้วกันชนท้ายตัวนี้จะเป็นแบบ Built-in นะครับ จากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับอย่าลืมครับเซ็นเซอร์ก็จะมีสี่อีกสี่จุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้จะมี สัญญาณช่วยเตือนเมื่อมี วัตถุผ่านนะครับ สัญญาณเตือนที่มาตรวัด เอ็ม ไอ ดี เรานะครับ กล้องหลังตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับที่มือจับนะครับแบบ built-in มาเลยนะครับ สัญลักษณ์เกรด M นะครับ ตัวนี้ครับเป็นตัว M แล้วก็มีสัญลักษณ์สีทองด้านบนนะครับ อันนี้ไฟท้ายเรานะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แล้วก็จะมีไล่ฝ้าหลังพร้อมนะครับ ตัวนี้ นี้เลยครับ ขออนุญาตพาชม ด้านในสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้ครับรถตัวนี้ครับขอบอกนิดนึงว่าเรามีแอร์แบ็กทั้งหมดหกใบนะครับ มีคู่หน้าข้างแล้วก็จะมีม่านข้างยาวนะครับ พิเศษสำหรับเกรด M นะครับ นะครับ พาชมด้านในนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นภายในตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะตัวคนนั่งนี่เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะครับ พิเศษนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคอนโซลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบุนุ่มอย่างดีนะครับ นี่เลยครับ แล้วก็เดินด้ายสีบลอนด์นะครับ ตัวนี้เครื่องเสียงนะครับ จะเป็นจอ เก้า นิ้ว พร้อม Navigator สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ แล้วก็จะมี Air Auto นะครับ ตัวนี้ครับ ปรับอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ นี่ครับ ปรับอุณหภูมิคนนั่งซ้าย คนนั่งขวานะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี มีพร้อมนะครับ ตัวนี้เป็นช่องเสียบครับได้เลยนะครับ แล้วก็จะมี Push Start ให้นะครับ นี่ครับ มาตรวัด เอ็ม ไอ ดี นะครับ ตัวนี้ครับ บอกไว้เลยครับ สวยงามมากครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยปรับสูงต่ำได้นะครับ นี่ครับ เราสามารถ นี่ครับ ดึงออกมาได้ด้วยนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ปรับได้นะครับ พวงมาลัย multifunction ตัวนี้เป็นหุ้มหนังเดินตะเข็บสีบลอนด์นะครับ แล้วจะมี cruise control ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้พร้อมเลยนะครับ ระบบการลื่นไถลก็จะมีให้นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ที่ตัวเกียร์ออโต้นี้นะครับ ก็จะมีนี่ครับ ระบบ การทรงตัวลงทางลาดชันให้พร้อม นะครับ เกียร์ออโต้ตัวนี้เป็นหก speed นะครับ มี P R N แล้วก็ D และสามารถขับแบบบวกลบได้นะครับ ตัวนี้ครับ สามารถทำได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับ มีช่องแอร์นะครับ ตัวนี้พร้อมนะครับ แล้วแบบรุ่น M นะครับ ตัวนี้จะมีมือจับให้นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุด ซึ่งจะมีให้รุ่นเดียวนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ภายในก็จะมีความปลอดภัยเบรก เอ บี เอส Airbag ก็จะมีคู่หน้านะครับ คู่ข้างแล้วก็มีม่านข้างตัวนี้ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ พร้อมเลยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับเป็นเจ้าของ สี่ประตูตัวนี้ครับเกรด M นะครับดาวน์เริ่มต้นมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือติดต่อ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์นะครับ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์หรือเบอร์มือถือและ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับขอบคุณมากครับ